รอนะคะ ช่างกำลังทำอยู่เนาะ นี่เขาก็ยกแนวตั้งก่อนนะคะ เขาบอกว่ายกแนวตั้งก่อน อืม นี่นะคะ ยกขึ้นแล้วนะคะ ยกแล้วนะคะ เขาบอกว่าจะยกเป็นแนวตั้งนะคะเนาะ เราก็รอดูนะคะว่ายกแบบใดเนาะ อืม ยกไปแล้วนะคะ ต้องมีคนเนาะ ทำด้วยนะคะ ก็ <coughs> อืม อ่า วางก่อนนะคะเนาะ
ตอนนี้เตรียมนะคะ การยกนะคะ
ต้องมีอุปกรณ์นะคะ เตรียม อืม มันก็ยากอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันก็คงจะหนักน่าดูเลยนะคะ ถ้าคนเนาะ ถ้าคนยกก็คงจะไม่ไหวเนาะ ถ้าไม่เยอะ คนก็ต้องนะคะ อืม ตอนนี้มีนะคะ กรรมวิธีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ มีรถมีอะไร อืม ต้องเอาเหล็กเสียบเข้าไปนะคะ อืม อุปกรณ์ก็หลายอย่างอยู่เนาะ อ้าว น้องโอก็พานิกกี้ไปแล้ว
ลุงบอกว่าขออนุญาตปาดหน้าครับ
ไปแล้วนะคะ นิกกี้ก็ขี่รถนะคะ ตามสบายเนาะ ทั้งนอน
จะล็อกองศาใหม่นะคะ
ก็มีหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าต้องทำให้เรียบร้อยเนาะ มันหนักนะคะ ขนาดก็ ก็ยังได้นะคะ คนช่วยอีกเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างนะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ ใส่ เอาแล้วนะ <coughs> เตรียมใส่นะคะ นี่นะคะ จะมีอุปกรณ์ใส่นะคะ ในตรงที่ปลายเสานี่แหละเนาะ นี่นะ ใส่เหล็กอีกแล้วนะคะ ก็คงจะมีวัสดุอุปกรณ์เนาะ อืม ได้ทำ
การ
จะได้มีไฟแล้วนะคะเนาะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ของพื้นที่ตรงนี้จะเป็นของคุณเหน่งนะคะเนาะ ก็จัดเป็นนะคะ แบ่งกันกับคุณลุงเนาะ มันจะเป็นของคุณเหน่งเมเดย์นะคะ เมเดย์ก็มารอดูอยู่เนาะ ก็จะเป็นแนวเขตแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ จะเป็นของเมเดย์เนาะ คุณเหน่งเนาะ ฝั่งมาทางนี้ก็จะเป็นของคุณลุงนะคะ อืม ได้ไฟฟ้าก็ต้องย้ายมาอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าบ้านก็เอามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม ก็สวยงามนะคะ อยู่ตรงโน้นนะคะ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเป็นตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็นะคะ ถ้าเป็นบ้านก็สวยงามเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ มันก็ทำยากอยู่เนาะ ไม่ใช่ว่าง่ายเรื่องง่ายๆนะคะ ต้องทำให้นะคะ อืม เดี๋ยวก็จะลงแล้วนะคะ เราก็รอดูนะคะ ต่อที่มาลงเนาะ นะคะเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะได้เอาลงไปแล้ว อืมยกก็เนาะ ต้องมีนะคะ มีคนนะคะพยุงด้วยเนาะนี่นะคะเตรียมแล้วเตรียมแล้ว นี่นะคะเสา ไฟต้นแรกนะคะที่นี่นะ ขึ้นแล้วนะคะเตรียมขึ้นแล้วนะคะวันนี้เนาะ อืมเริ่มแล้วนะคะ นั่งลงไปแล้วนะคะ เสาแรกนะคะเสาไฟฟ้าของเมเดย์นะคะต้นแรก ลงไปแล้วนะคะ อืม ลึกเหมือนกันเนาะ อืม ก็หันหมุนหมุนหมุนไปเนาะ อืมได้แล้วนะคะ อืมก็จะไปเอาดินกลบแล้ว ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะช่องแม่บุญถิ่นโกโก้ด้วยเด้ออย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะฝากช่องแม่บุญถิ่นด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ